จังหวัดสระแก้วขอเชิญร่วมงานน้อมรำลึกวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชิญรับชมการแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกษัตริย์จอมราชันพร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายรับชมคอนเสิร์ตจากศิลปินในดวงใจ วันที่ ยี่สิบหก เมษายนพบกับที่ที่เร็ก วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนพบกับเต๋าภูศิลป์วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนพบกับคณะหมอลำเสียงอีสานเต็มวง ชมการแสดงศิลปะการต่อสู้มวยไทยมิตรภาพสองแผ่นดินไทยกัมพูชาพบกับนิทรรศการประวัติศาสตร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชรับชมนิทรรศการสายพันธุ์ไก่ชนพร้อมกิจกรรมประกวดไก่พื้นเมือง พร้อมเดินชมชิมช็อปกับมหกรรมสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดสระแก้วมากกว่า หกสิบ ร้านค้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว และขอพาทุกท่านไปรู้จักจังหวัดสระแก้วหรือร่องรอยแห่งบุรพาทิศอีกหนึ่งเส้นทางคู่เอกราชแผ่นดินของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อให้ประชาชนได้สักการะและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ชวนเช็คอินผ่านสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดตามรอยประวัติศาสตร์สี่รอยอารยธรรมของโบราณ อุทยานประวัติศาสตร์สะดอกก๊อกธมปราสาทหินขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก ปราสาทเขาโล้นอำเภอตาพระยา ปราสาทเขาน้อยสีชมพูอำเภออรัญญประเทศ ปราสาทบ้านน้อยห้วยพะใหญ่อำเภอวัฒนานคร และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอุทยานแห่งชาติปางสีดาพื้นที่ป่าอันอุดมสมบูรณ์หนึ่งในแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติในประเทศไทยพร้อมชมความงามของน้ำตกปางสีดาอาณาจักรผีเสื้อแห่งพื้นป่าตะวันออกที่มีมากกว่าห้าร้อยสายพันธุ์ ละลุปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ กำแพงเมืองผาที่มีความสวยงามและแปลกตา เที่ยวชมเขาฉกรรจ์ เขาหินปูนดึกดำบรรพ์ที่มีอายุ สองพัน ถึง สี่พัน ปี นอกจากนี้จังหวัดสระแก้วยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่น่าสนใจ ดังคำกล่าวที่ว่า สุขทันทีที่ได้เที่ยวสระแก้ว